มีอีกหนึ่งข่าวจากทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่านี้ที่ไปยื่นคำร้องแล้วโอ้โหบอกว่าทางอดีตนายกทักษิณท่านนายกเศรษฐาทั้งครม.คือบอกว่ามีความผิดต่างกรรมต่างวาระแต่สุดท้ายศาลท่านก็บอกว่าพยานหลักฐานไม่พอนะครับไม่รับคำร้องเอาไว้นะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับข่าวออกมานะครับจากทางสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามีการไปยื่นคำร้องขอให้วินิจฉัยกรณีมาตรา
ค่ะ
49 นะครับบอกว่าเป็นคุณคงเดชาชัยรัตน์คนนี้เป็นผู้ร้องเนี่ยนะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ถูกร้องที่ 1 ทำนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำให้คะแนนเสียงเลือกตั้งไม่ได้มาจากเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนเป็นการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศที่ไม่ชอบด้วยธรรมนูญรัฐธรรมนูญและก็มีพฤติการยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้ถูกร้องที่ 4 ชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองทำให้การใช้เสรีภาพในการจัดตั้งพรรคการเมืองไม่เป็นไปตามกฎหมายการกระทำของคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่ 2 ทำนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทมาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่ชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้มีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญการกระทำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่ 3 ในการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่ให้ข้อมูลข่าวสารตามข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องครบถ้วนแก่ประชาชนกระทำการเป็นสื่อมวลชนประเภทสื่อออนไลน์อันเป็นลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการแต่งตั้งบุคคลที่ขาดคุณสมบัติเพื่อดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมและการกระทำของผู้ถูกร้องที่4เนี่ยนะครับที่อาจเป็นการชี้นำกิจกรรมของผู้ถูกร้องที่ 1 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพทางการเมืองเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 ทีนี้ผลการพิจารณานะครับศาลท่านก็มีการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องเพิ่มเติมเอกสารประกอบไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานที่เพียงพอแล้วก็ไกลเกินกว่าเหตุครับที่แสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องทั้ง 4 กระทำการใดๆเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 คำร้องเป็นเพียงการแสดงความเห็นต่างของผู้ร้องเท่านั้นศาลมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยนะครับอันนี้ว่าง่ายก็เป็นเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตก็บอกว่า
ค่ะ
<coughs> พรรคเพื่อไทยไปทำแบบนี้เอานโยบายนี้เข้ามาการเลือกตั้งก็เลยเรียกว่าคนก็เทไปให้นโยบายมากกว่าแล้วก็บอกคุณทักษิณผู้ถูกร้องที่4เนี่ยนะก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งพรรค
อืมค่ะ
แล้วก็ท่านนายกนะก็ไปมีคำสั่งแต่งตั้งรัฐมนตรีแต่ทั้งหลายทั้งมวลศาลไม่รับคำร้องเอาไว้นะครับสำหรับกรณีนี้นะครับ
อา